ตอนนี้เขามีงานแต่งงาน เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ประเพณีการแต่งงานของที่เนี่ยนะครับเขาจะแบบว่าแต่งชุดเป็นญี่ปุ่นโบราณอะไรเงี้ยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel กับช่วงตะลุยต่างแดนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีชินจูกุนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เมืองคามามุระนะครับ ซึ่งเป็น เชื่อว่าหลายๆคนคงจะนึกไม่ออกว่าเมืองคามามุระนี่เป็นยังไงนะฮะ ให้นึกถึง พระใหญ่ไดบุสึนะครับ นั่นเลยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่เมืองนี้กันมาดูกันว่าเราจะสามารถพาไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างในช่วงเวลาที่พอจะมีอยู่นะครับ ไปกันเลยจ้า อันนี้นะครับ เวลาเราออกมาจาก ลงจากรถไฟสายโอดาคิวไลน์ที่มาจากชินจูกุนะครับ เราก็เดินออกมาทางด้านนี้นะฮะ นี่ เพื่อที่จะไปต่อรถอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ ถ้าจุดสังเกตนะครับ ก็คือจะมีป้ายตัวนี้นะฮะ แล้วเราต้องเดินขึ้นไปบันไดนี้นะครับ นี่เดินขึ้นบันไดนี้นี่ เพราะตรงนี้จะมีป้ายบอกอยู่นะครับ นี่นี่เห็นไหม ก็คือเรามาจากโอดาคิวไลน์นะครับ จากชินจูกุนะฮะ จากตรงนู้น แล้วเราก็จะมากำลังจะไปต่อสายที่ อิโนเดนไลน์นะครับ ซึ่งไปทางด้านชั้น2นี่เห็นไหมฮะ ก็คือต้องเดินขึ้นตรงนี้ไปนะฮะ ขึ้นบันไดนี้ไป พอเราเดินขึ้นมาจากสถานีนะครับ ด้านหลังนี้นะฮะ เราเดินขึ้นมาจากสถานี เราจะเห็น JR นะครับ สถานีซึ่งเป็น JR ซึ่งตรงนี้เราออกไปไม่ได้นะครับ นี่ นะฮะ JR ตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ เพราะเราเห็น JR อยู่ตรงนู้นนะฮะ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ เลี้ยวซ้ายเพื่อที่ไปตึกฝั่งตรงข้ามนะครับ มันจะมี สะพานลอยอยู่ ตรงจุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นมานะไม่แน่ใจนะ ก็คือถ้าเราขึ้นมาจากตรงบริเวณนี้ นี่เราขึ้นมาจากตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็ เห็น JR สีเขียวเนี่ยนะฮะ ทางป้าย JR Station เนี่ยให้เราเลี้ยวไปทางซ้าย นี่ แล้วมันจะมีแบบว่าโอดาคิวเนี่ยเห็นไหมฮะโอดาคิวเกตอยู่ทางด้านนู้นเห็นไหมฮะนู่นตรงนู้น นะครับ แล้วก็จะมีสะพานลอยข้ามไปนะครับ ไปอีกตึกหนึ่งพอเราออกมาจากสถานีนะครับ เราก็เดินข้ามสะพานลอยที่เป็นสะพานลอยข้ามไปอีกตึกนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับนี่ ข้ามสะพานนี้ไปนะครับ แล้วจะไปเจอสถานีรถไฟแบบว่าคลาสสิกอยู่ด้านในนะฮะนี่นะครับนี่เป็นสะพานลอยที่เราเดินข้ามมานะครับพอเดินข้ามมาเสร็จปุ๊บ เราก็สังเกตป้ายนะฮะนี่ ที่นี่เลยนะฮะ01นี่ EN นี่ อินโนเดนนี่01นะฮะฟูจิซาวะ station นะครับแล้วสถานีที่เราจะไปลงก็คือสถานีนี้นะครับนี่ตรงนี้ พระใหญ่คามามุระจะอยู่ที่นี่นะครับสถานีนี้นะฮะ นี่สถานีที่12มั้งถ้าจำไม่ผิด นะฮะโอเค และตรงจุดนี้เป็นจุดที่จะขึ้นรถไฟไปคามามุระนะครับนี่ที่เห็นนี่คือรถไฟน่ารักน่ารักคลาสสิกนะครับที่จะไปคามามุระนะฮะ เดี๋ยวที่แรกที่เราจะพาไปเที่ยวนะครับก็คือศาลเจ้าฮุลุงะ โฮกะ อิจิมังนะครับซึ่งเป็นศาลเจ้าที่แบบว่า เข้ามาในสุด ก่อนที่ถ้าเกิดว่าเราจะไป ในส่วนของ พระใหญ่ไดบุสึนะครับเราเลยเข้ามานะครับอีกสถานีหนึ่ง นะฮะก็จะมาเจอวัดนี้นะครับพอ เราถึงสถานีปุ๊บเราลงมาเราก็เดินลอดเขาเรียกลอดใต้ทาง อุโมงค์มานะครับแล้วเดินตามผู้คนมานะครับก็จะมาเจอวัดนะฮะแต่ก่อนที่จะไปถึงวัดเนี่ย มันจะเป็นถนนคนเดินนะครับซึ่งอย่างที่ให้ดูภาพไปนะครับสองข้างทางจะมีร้านค้าเหมือนถนนคนเดินบ้านเราเลยแล้วคนเยอะมากนะฮะ อันนี้เขาแต่งเป็นแบบญี่ปุ่นมานะครับนี่ เป็นสไตล์ของเขานะฮะ และนี่คือสไตล์ของเรานะครับ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับกับศาลเจ้า ซึลุงะ โอกะ ฮะชิมัง <laughs> ชื่อยาวมากแล้วจำยากมากนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันที่นี่ก็ถือว่าเป็นศาลเจ้าสำคัญและศาลเจ้าหลักอีกที่หนึ่งของคามามุระนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน โหดอกเบญจมาศใหญ่มากนี่ ใหญ่กว่าหน้าเราอีก ดอกเบญจมาศดีมากเลยนะครับที่เรามาศาลเจ้านี้ตอนนี้เขามีงานแต่งงานเดี๋ยวเราไปดูนะครับประเพณีการแต่งงานของที่เนี่ยนะครับเขาจะแบบว่าแต่งชุดเป็นญี่ปุ่นโบราณอะไรเงี้ยครับ ทำพิธีเดี๋ยวไปดูกันว่าชุดเขาจะเป็นยังไงแล้วก็จะสวยงามแค่ไหนนะครับอุ้ยเด็กน่ารัก กว่าจะได้ขึ้นมาขอพรนะครับเดินขึ้นบันไดมาเกาแทบหลุด <laughs> เนี่ยดูบันไดนะฮะ โอ้ย ถ้าเราจะไปวัดโคคุอินนะครับ ก็คือวัดพระใหญ่ไดบุสึเราจะต้องนั่งรถไฟนี่มาลงที่ฮาเซะนะครับ สถานีฮาเซะแล้วเราก็เดินไปนะฮะ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับกับวัดโทโคคุอินหรือวัด หลวงพ่อโต หรือที่เขาเรียกกันว่า พระใหญ่ไดพุสึนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังนี้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ วัดโทโคคุอินหรือวัด พระใหญ่ไดพุสึนี่นะครับเขาจะเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะครับ แล้วก็เวลาใครที่มาเที่ยวนั่นนะครับ ก็จะมีบัตรผ่าน นะฮะค่าธรรมเนียมเข้าก็คือ 300 เยนนะครับ และนี่นะครับนี่ก็คือพระใหญ่ไดบุสึของเมืองคามามุระนะครับ ซึ่งเราก็มาพามาเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองคามามุระนะครับ โอเค แล้วเมืองคามามุระนะครับก็จะเป็นเมืองที่ติดกับทะเลนะครับ ซึ่งจะมีชายหาดแล้วก็มีอ่าว ส่วนใหญ่คนที่มาเมืองนี้เขาก็จะแบบว่า มาเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยกันนะครับ สามารถเป็นอีกจุดหนึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เมืองคามามุระนะครับ ก็คือสามารถมาถ่ายภาพกับทะเล มาเดินเล่นน้ำ ชายหาดอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะให้ชมนะฮะอยู่ด้านนี้เลย และทั้งหมดนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองคามามุระนะครับบางส่วนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเมืองนี้ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่เราก็พามาในบางจุดที่เราสามารถนั่งรถไฟมาแล้วก็สามารถแบบว่าเดินมาได้นะครับไม่ต้องแบบต่อรถอะไรให้ยุ่งยากมากมายนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถตามมาเที่ยวกันได้นะครับอยู่ที่เมืองคามามุระ <laughs> ประเทศญี่ปุ่น <laughs> พูดแล้วลิ้นพัน <laughs> โอเคเอาเป็นว่ายังไงก็ท้ายนี้ถ้าชอบคลิปเรานะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับกับกายอัพทูมี Channel ช่วงตะลุยต่างแดนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ